ไปเดี๋ยวไปใส่ข้างล่างอีก ไปใส่ข้างล่างอีก อุตส่าห์ซื้อมาจาก TikTok นะเนี่ยปุ๋ยเนี่ย ซนอีกแล้วมีคนซนอีกแล้ว มีคนซนอีกแล้วจ้าทุกคน ดอกชบาออกดอกอุ้ยออกดอกแล้วออกดอกอีก ดีจัง ออกดอกแล้วออกดอกอีกชบาดิฉัน ชบา ชบาชบา ชบาที่ไม่ได้แปลว่าชื่อแมวดูดิต้นชบา โอ้ถ้าเดี๋ยวมันต้นใหญ่นะมันจะแบบ เป็นพุ่มเป็นดอกอะ ถ้าต้นเขาใหญ่นะชบา อย่าซนเลยอย่าซนเลย ขอร้องเถอะเดี๋ยวก็กลับไปนอนไออีก จ้างเขามาทำเดี๋ยวจ้างเขามา ให้ป้าลีหาคน จ้างเขาสิ จ้างทำไมจะไม่มีคนเอา แค่จ้างคำว่าจ้างอะ ที่บ้านปลูกชบาเหรอคะ ไป นี่ ผ่านไปดู ไม่ตายเลยนะต้นไอ้นี่ดิฉันงามมากเลย ต้นฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวดิฉันมาอยู่ได้กินแน่เลยทุกคน เดี๋ยวดิฉันได้อยู่นะได้กินแน่ ต้น ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูเนื้อขาว เดี๋ยวได้กินแน่ถ้ามาอยู่อ่ะ โน่นไปกินแต่ต้นนั้นอีกแล้ว ใช่ดอกชบาดอกใหญ่มากนะ สวย เดี๋ยวเราก็ทำที่ทำทางให้เขาไป แค่นี้ก็มีความสุขแล้วใช่เอาไว้ทำกิจกรรมทุกคน
เธอมันเหนียว
ปลูกนู่นปลูกนี่หาอะไรทำกิจกรรมตอนเย็นๆเราได้เอ็กซ์ไซส์ด้วย
เธอเหนียวไอ้นี่ฉันทิ้ง กินได้แล้ว แต่ข้าวฉันจะพัดจะเลี้ยงสักนักกิน
วุ่นอีกแล้ววุ่นอีกแล้ว
เห็นไหม
ไหนล่ะ
นี่
ลูกไหน ล่ะอ๋อนี่ลูกนี้
ตัดให้แม่สิ เธอสูง หลับ
ทุกคนแป๊บนึงนะตัดบัวให้แม่ก่อน นี่ สดจากสวน สดจากสวนค่ะ
โอเคสองลูก
ปลอดสารด้วยที่สำคัญ ปลอดสารด้วยมีป่ะ
กำลังออก นี่
อย่าให้มันมาพันไอ้ต้นไม้นี่มันจะต้นไม้มันจะโทรม
เดี๋ยวมันแก่ก็ตัดออกได้เนี่ยอันเนี้ยตัดออกได้แล้ว
มันจะโทรมต้น อุตส่าห์ซื้อมายงชิดมา เดี๋ยวจะซื้อต้นเงาะมาอีกรอบ้านเสร็จก่อน จิ้มน้ำพริกหวานๆเหรอทุกคน ผัดนะอร่อยผัดกับเลียงใส่กุ้ง
ลูกอ่อนๆก็ลูกอ่อนๆนะเขาก็เอาขูดๆแล้วเขาก็ต้ม จิ้มน้ำพริกตาแดงจาง
อยากกินฝรั่งกิมจู
อร่อย
ไปตลาดเลยค่ะ
เนี่ย ยอดบวบเนี่ยเขาก็เอาไปต้มกินกันนะเธอ
เหรอ
เออ
ใช่ไอเนี่ยอร่อยนะเนี่ยยอดบวบอะอร่อย
เนี่ย
ยอดบวบอะเห็นเขากินอยู่เอาไปลวก
เออ
ยอดบวบอะอร่อยนะทุกคนนี่อีกสองอัน ยังไม่โตปล่อยมันไป
เออเนี่ยอีกสองลูกเดี๋ยวก็ได้กิน
นู่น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 เฮ้ยเอ้ยมันไปแล้วมันไปบ้านนู้น นู่นนู่นนู่น นู่นได้แล้วนี่ลูกนี้นี่
ไหนอ่ะ
นี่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 
เออเอามา
นี่นี่นี่ นี่ รู้ว่ากินได้เผื่อแผ่เพื่อนบ้านอีกต่างหากอ่ะ เดี๋ยวเอากลับมาก่อน อ่ะได้ยัง
ก็ได้แล้วแต่จะกินอ่ะ
น่าจะอ่อนดีอ่ะ
เนี่ยถ้าเรากินก็เราไม่ได้นานแล้วก็นั้น เราก็เก็บขายก็ลูกเล็กไปก็น้ำหนักตาชั่งมันก็น้อยจ้ะ
อ่ะ เนี่ยเห็นปะล่ะ
เนี่ย ได้แล้วเนี่ย
รู้ว่ากินได้ หอมนะบวบ รั้วกินได้ค่ะทุกคน
ไอ้ต้ามันไปไหน
นู่นอีกอันนึง <laughs> ยังไม่โต
มามันจะได้เรื่องอะไรมากไหมไอ้ต้าเนี่ย
เขาบอกเขาไปเอาหัวปลาให้พ่ออะไรเขาไม่รู้ค่ะ มันบอกเมื่อกี้บอกมันว่าให้มาช่วยแม่เขาบ้างเขาทำอะไรมันบอกเดี๋ยวไม่เอาปลาก่อน ต้องใช้มันในตาอะ ถ้าไม่ใช้มันก็คิดว่าไม่มีอะไร มันชื่นใจใช่ค่ะทุกคนปลูกกินเองไง ปลูกกินเองเดี๋ยวมาอยู่จะปลูกเยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มาอยู่ก็เลยแบบ ที่จริงมีทุกอย่างและเริ่มมีตรงนู้นก็มีผักบุ้งเพิ่งปลูกไปค่ะน่าจะรออีกเดือน2เดือน น่าจะได้กินนะคะผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้ง ไปแม่ไปละ นี่อันนี้ผักบุ้ง
เออคิดจะเอาปุ๋ยอันไหนใส่อ่ะ
ทำไม
เอาปุ๋ยใส่ผักบุ้งสักนิด
อยู่นู่นไง เดี๋ยวปูเดี๋ยวใส่ให้ได้ เดี๋ยวใส่ให้ ผักบุ้ง ผักบุ้งผักใจ ทุกคนเนี่ยเราก็ ทำไว้เพื่ออะไรอะ มองภาพตัวเองไปในอนาคตนะว่าอยากมีชีวิตแบบไหน ก็ให้วางแผนและก็ทำแบบนั้น ถ้าคิดว่าในอีก5 ปี 10 ปีเราอยากมีบ้านที่มีผลไม้กินมีผักกินเองอะไรเองเราก็ต้องลงมือปลูกตั้งแต่ตอนนี้ ทำไปปลูกไปอยากมีบ้านสวนอยู่แบบสงบ อยากมีบ้านสวนอยู่แบบสงบมีสระน้ำบ่อน้ำ แบบว่าไม่วุ่นวายกับใคร ก็ทำเนี่ยดิฉันก็ทำ อยากอยู่แบบไหนก็ทำแบบนั้น แล้วก็เราก็ลองมองภาพไปว่า อีก5 ปีถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่ตรงนี้มันจะเป็นยังไง ชีวิตเราจะเป็นแบบไหนมันจะดำเนินไปยังไงก็ วางแผนนะ วางแผนไป ส่วนมันจะเป็นแบบที่เราวางแผนเป๊ะๆหรือไม่เป็นไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แค่วางแผนไว้ก่อน อนาคตเป็นเรื่องของ อนาคตไป สีธรรมชาติเลย สระเนี่ยสีเขียวๆเลยไม่ได้ทำอะไร
โตแล้วนะเธอเนี่ยกำลังออกดอกเห็นไหม
นี่
ไว้ก็ได้กินแล้ว นี่อันนี้โตแล้ว ดอกมัน เห็นไหมออกดอกแล้ว
ถั่วพูค่ะทุกคน
เห็นไหม
ปลูกถั่วพูไว้กินเอง
นี่ดอกมันออกดอกแล้วอันนี้จะแก่แล้ว
ชอบกินถั่วพู ก็ปลูก
อันนี้เขียวดีได้ปุ๋ยอันนี้กำลัง ได้